ไก่ย่างแดงของโปรดใครบ้างคะ ปีกกลางไก่ครึ่งกิโลค่ะ ผงปรุงรสไก่ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ เจี๊ยบหมักแบบง่ายๆเลยนะคะ ใครไม่ทานผงปรุงเครื่องหมักใช้เกลือกระเทียมพริกไทยรากผักชีได้เลยค่ะ สีผสมอาหารสีส้มแดงครึ่งช้อนชาใครชอบสีอ่อนให้ใส่น้อยกว่า คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำจานมาปิดชามเข้าหมักในตู้เย็นนาน 1 ชั่วโมง หมักนานกว่าได้ข้ามคืนได้ค่ะ ครบ 1 ชั่วโมงนำไก่ออกจากตู้เย็นมาเสียบไม้ วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ ถุงมือหมดหากดูไม่สะอาดขออภัยด้วยค่ะ เจี๊ยบใช้ไก่2แบบค่ะวันนี้อันนี้ปีกบน หมักเหมือนกันเลยค่ะ ไก่ครึ่งกิโล กับผงปรุงรสไก่น้ำตาลและซอสหอยนางรมอย่างละ1ช้อนโต๊ะ ปีกบนชิ้นเขาจะอ้วนๆหนาๆจะใช้เวลาย่างนานไม่ค่อยนิยมนำมาย่าง ส่วนที่นิยมใช้ย่างกันจะเป็นปีกล่างติดปีกกลางหรือปีกกลางอย่างเดียว เพราะเขาจะบางกว่าย่างสุกไวกว่า หมักในตู้เย็นนาน1ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ หมักนานกว่าได้ หมักข้ามคืนได้ หมักครบ1ชั่วโมงแล้วนำออกมาเสียบไม้ค่ะ เจี๊ยบเสียบแบบ2ชิ้นใน1ไม้จะเสียบชิ้นเดียวก็ได้นะคะ เสียบชิ้นเดียวก็จะย่างง่ายกว่าค่ะ เสร็จแล้วนำไปย่างไฟอ่อน แต่ละบ้านจะชอบรสเค็มหวานไม่เหมือนกัน อีกอย่างผงปรุงหรือซอสที่ใช้ต่างชนิดกันก็ให้รสเค็มหวานไม่เท่ากัน หากทำตามเจี๊ยบแล้วรสชาติยังไม่ถูกใจชอบเข้มข้นมากให้เพิ่มซอสหอยนางรมหรือผงปรุงนะคะ หรือเพิ่มเกลือก็ได้ค่ะ แต่หากชอบหวานมากเพิ่มน้ำตาลไปอีกนะคะ ระหว่างที่ย่างพลิกกลับด้านบ่อยๆนะคะ เครื่องหมักมีน้ำตาลเวลาย่างจะไหม้ไวมาก หมั่นพลิกนะคะไม่งั้นจะไหม้ก่อนสุก เสร็จแล้วค่ะไก่ย่างแดงของเจี๊ยบ เช็คสุกกันหน่อยค่ะ ไม่สุกได้ไงไหม้ขนาดนี้เนอะ รับกี่ไม้ดีคะ ข้าวเหนียวมาส้มตำมาค่ะ